เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุยากจนเสียชีวิตได้รายละ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งก็จะให้กับลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่เป็นผู้จัดการศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะครับ ซึ่งคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน รวมทั้งผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์การจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กรส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน สรุปก็คือเป็นผู้สูงอายุที่อยู่บ้านหรืออยู่ในสถานสงเคราะห์ดูแลต่างๆก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะครับ ถ้ามีฐานะยากจนและทางผู้นำท้องถิ่นเซ็นรับรองว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนจริงนะครับ เมื่อจัดงานศพเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ที่เป็นลูกหลานบุคคลใกล้ชิดที่เป็นผู้ดูแลจัดการศพ หรือผู้ดูแลสถานสงเคราะห์ก็สามารถไปยื่นขอรับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนี้ได้นะครับ ก็ไปยื่นที่เทศบาลอบต.ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปยื่นที่สำนักงานเขตนะครับ สำหรับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท กรณีผู้สูงอายุยากจนเสียชีวิตครับ